ตอนที่ 356 สัตว์อสูรระดับ 7 เพียงแค่เสียงคำรามอย่างเดียวของเสือขาวก็สามารถฆ่าเซียนปฐพีมากกว่าโหลได้อย่างง่ายดายผู้อาวุโสไปจากตระกูลมู่หยวนและแม้กระทั่งเจี้ยนเฉินพร้อมกับคนที่มองกว่าหลายร้อยคนที่ได้เฝ้ามองดูต่างก็เห็นถึงความน่ากลัวของเสือตัวนี้ สวรรค์เสือตัวนี้น่ากลัวมากแค่ไม่กี่วินาทีมันก็ฆ่าเซียนปฐพีได้เป็นโหลเป็นไปได้ไหมว่าสัตว์อสูรระดับ 6 ทุกตัวจะทำเช่นนี้ได้ มีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างสัตว์อสูรระดับ 5 กับระดับ 6 ที่ไม่อาจเอาชนะมันได้ด้วยจำนวนคนแม้กระทั่งเซียนสวรรค์หรือสูงกว่านั้นก็ยังไม่คิดที่จะต่อกรกับสัตว์อสูรระดับ 6 เป็นไปไม่ได้แม้ว่าสัตว์อสูรระดับ 5 และระดับ 6 จะมีความต่างกันแต่มันก็ไม่ใช่ต่างกันมากขนาดนี้ นี่ต้องเป็นสัตว์อสูรระดับ 6 อย่างไม่ต้องสงสัยไม่อย่างนั้นเพียงแค่เสียงคำรามจะสามารถฆ่าเซียนปฐพีจำนวนมากได้รวดเร็วเช่นนั้นได้อย่างไร ถูกต้องสัตว์อสูรตัวนี้อยู่ในระดับ 6 เป็นอย่างมากไม่มีทางที่เซียนปฐพีจำนวนมากจะถูกฆ่าอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขายังทำงานร่วมกันเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสัตว์อสูรอีกด้วย คนที่เฝ้ามองดูการต่อสู้ต่างก็ตกตะลึงขณะที่พูดคุยกันแต่ละคนยืนอยู่อย่างประหม่าขณะที่มองสลับไปมาระหว่างเซียนปฐพีที่ตายกับเสือพวกเขาล้วนแต่เป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษขอบเขตเซียนปฐพียังเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่อาจเอื้อมแม้แต่เซียนปฐพียังไม่ต่างอะไรจากมดตัวน้อยๆเมื่ออยู่ต่อหน้าเสือขาวดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความหวังใดๆที่จะโจมตีมัน ใครจะคิดว่าสัตว์อสูรระดับ 6 ขั้นสุดยอดนี้จะอยู่เบื้องหน้าข้าโอ้สวรรค์มันอาจจะมีเพียงแค่เซียนสวรรค์ขั้นสูงสุดเท่านั้นที่จะสามารถต่อสู้ได้ทหารรับจ้างคนหนึ่งพูด จุดความแข็งแกร่งของเสือขาวทำให้ทุกคนหวาดกลัวแม้ว่ามันจะฆ่าคนไปแล้วหลายร้อยคนก่อนหน้านี้แต่พวกนั้นก็ไม่ใช่เซียนปฐพีทั้งหมดการเติบโตที่ฉับพลันและสำคัญในครั้งนี้ทำให้เซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษหลายๆคนได้ละทิ้งแผนการทุกอย่างที่จะไปจับลูกเสือพร้อมกับหลายคนได้ตัดสินใจถอยออกไป ความแข็งแกร่งของเสือขาวช่างน่ากลัวจริงๆมีเพียงเซียนสวรรค์เท่านั้นที่จะต่อกรกับสัตว์อสูรตัวนี้ได้ ผู้อาวุโสไปของตระกูลมู่หยวนไม่พูดอะไรเลยอยู่พักหนึ่งแต่เพราะสัตว์อสูรระดับ 6 ตรงหน้าเขาทำให้เขาต้องถูกบังคับให้ล่าถอยออกไป รีบกลับไปและรายงานเรื่องนี้ให้กับตระกูลผู้อาวุโสได้หันไปพูดกับคนอื่นที่อยู่ในตระกูล ขอรับคนผู้นั้นรีบจากไปพร้อมกับม้าของเขาทันที พริบตา2 วันก็ผ่านไปโดยมีคนเข้ามายังหุบเขาหมื่นพิษมากมายข่าวลือเกี่ยวกับสัตว์อสูรระดับ 6 แพร่กระจายออกมาอย่างรวดเร็วทำให้ตระกูลที่แข็งแกร่งพอๆกับตระกูลมู่หยวนเริ่มปรากฏขึ้นแทบทุกกลุ่มต่างก็มีเซียนปฐพีอย่างน้อย10 คนมีบางกลุ่มที่มีเซียนปฐพีมากกว่า100 คน ยังมีการพูดกันว่าแม้กระทั่งเซียนสวรรค์ก็มาด้วยตัวของพวกเขาเองหลังจากนั้นไม่นานเห็นได้ชัดว่าแม้กระทั่งพวกเขาก็ถูกดึงดูดมาเพราะลูกสัตว์อสูรระดับ6หลีกไปให้พ้นทางนิกายพยัคฆ์มังกรมาแล้วถ้าทุกคนสามารถหลบทางได้โปรดหลบทางให้เราสำนักวิญญาณสวรรค์ ตระกูลไปเย่วอมาแล้วหลบไปให้พ้นทางเราคือทหารรับจ้างเทพเจ้าสงครามหลีกทางกลุ่มคนที่แข็งแกร่งเข้ามาในหุบเขาอย่างต่อเนื่องพวกเขาได้ยินเกี่ยวกับสัตว์อสูรระดับ6แต่ละคนต่างก็รอโอกาสที่ฉกฉวยพร้อมกับกลุ่มเซียนปฐพีของเขาอย่างใจจดใจจ่อ ด้วยเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วตระกูลหลานหมิงจึงตัดสินใจไม่เข้าร่วมเพราะผู้นำตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะวางมือจากการเข้าไปยังถ้ำเพื่อเอาลูกเสือ วันนี้หัวหน้ากลุ่มที่มีอำนาจทุกคนมารวมตัวกันเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องของเสือขาวขณะที่พวกเขาแต่ละคนเป็นเซียนปฐพีและทุกคนก็น่าจะต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับ6ได้พวกเขาจึงไม่อยากแบกภาระเอาไว้คนเดียวทุกคนรู้ว่าการต่อสู้นี้มันไม่ยากแต่การเอาชนะมันก็ไม่ใช่ปัญหาหลักของพวกเขา มาหารือกันทุกคนได้เห็นพลังของสัตว์อสูรระดับ6ด้วยตัวเจ้าเองแล้วมันสามารถสังหารเซียนปฐพีได้หลายคนในคราวเดียวอย่างง่ายดายทำไมเราไม่มารวมตัวกันเพื่อต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับ6จากนั้นสุดท้ายพวกเราค่อยต่อสู้กันเองเพื่อลูกของมัน ชายกลางคนจากตระกูลไปเย่วอพูดไม่เราจะไม่ทำอย่างนั้นเราจะทำอย่างนั้นได้ไงขณะที่อีกคนใช้ประโยชน์นี้ไปขโมยลูกของมัน หัวหน้าของทหารรับจ้างเทพเจ้าสงครามได้พูดขึ้นใครกล้าที่จะทำอย่างนี้ด้วยคนจำนวนมากในกลุ่มของเราเราสามารถล้อมจัดการคนเหล่านั้นได้อย่างง่ายดายหนึ่งผู้เชี่ยวชาญของนิกายพยัคฆ์มังกรพูด ได้เราจะปล่อยตรงนั้นให้เจ้าจัดการเตรียมคนของเจ้าให้พร้อม พริบตาพวกเขาทั้งหลายก็ได้ข้อสรุปกลุ่มเดียวที่ไม่มีความสุขคือตระกูลมู่หยวนในเมื่อเซียนสวรรค์ของพวกเขายังไม่มาที่นี่พวกเขาก็ทำได้เพียงยื้อเวลาเอาไว้จนกว่าพวกเขาจะมาถึงจากนั้นพวกเขาก็สามารถฉกเอาลูกเสือมาได้โดยที่ทุกคนไม่อาจทำอะไรพวกเขาได้ น่าเสียดายที่คนอื่นๆรู้เรื่องนี้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ลังเลและไประดมพลอย่างรวดเร็ว เจี้ยนเฉินดูกลุ่มคนเหล่านี้จากบนกิ่งไม้เนื่องจากตระกูลหลานหมิงกังวลว่าจะเกิดเหตุร้ายอย่างไม่ได้ตั้งใจพวกเขาจึงเคลื่อนกำลังกลับไปแล้วท่ามกลางการรวมตัวกันของผู้เชี่ยวชาญมันไม่มีแม้แต่ตระกูลเดียวที่พวกเขาจะสามารถล่วงเกินได้ กลุ่มได้สั่งให้เซียนปฐพี50คนล้อมรอบเสือขาวและจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่พร้อมกันหลังจากที่เตรียมตัวเสร็จ เสือได้นอนอย่างชี้เกียจและหลับตาลงราวกับไม่สนใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบๆตัวอย่างไรก็ตามเจี้ยนเฉินเข้าใจเสือขาวเป็นอย่างมากในขณะที่เสือดูราวกับว่ามันไม่ได้อ่อนแอและตื่นตัวใดๆเจี้ยนเฉินก็สงสัยว่าเสือมันอาจจะยืนไม่ได้ในช่วง2 วันที่ผ่านมาเสือไม่ได้ขยับไปไหนเลยราวกับกลัวว่าพลังของมันจะถูกมาใช้หมด หากเสือมีพลังต่อสู้จริงๆมันจะฆ่าทุกคนที่กล้าเข้ามาแตะต้องลูกของมันแต่มันไม่ได้ทำอะไรเลยนี่เป็นจุดที่น่าสงสัยที่สุดเนื่องจากการกระทำอย่างนี้ขัดแย้งกับสัญชาตญาณของมัน มนุษย์ช่วยลูกข้าด้วยในเวลานั้นเสียงที่เหนื่อยล้าได้เข้ามาในหูของเจี้ยนเฉิน เสียงที่ได้ยินอย่างฉับพลันนี้ทำให้เจี้ยนเฉินสะดุ้งก่อนที่จะตกลงมาจากกิ่งไม้เมื่อมองไปรอบๆตัวของเขาอย่างระวังเจี้ยนเฉินก็ไม่เห็นใครอยู่รอบข้างเขาเลย หัวใจของเจี้ยนเฉินเต้นอย่างผิดจังหวะขณะที่เขาลงมาที่พื้นเขาไม่รู้สึกถึงใครที่อยู่รอบๆเขาดังนั้นเสียงที่เขาได้ยินมันต้องเป็นใครบางคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาเขาตกใจเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้ มนุษย์ข้าขอร้องช่วยลูกข้าด้วยในขณะเดียวกันเขาก็ได้ยินเสียงที่ชัดอยู่ในหูของเจี้ยนเฉินที่กำลังอ้อนวอนแต่มันก็อ่อนแรงราวกับเป็นการยากที่จะพูดออกมา เจียนเฉินสั่นจากความตกใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะสงบสติอารมณ์ตัวเองเขาเพิ่งจะรู้ว่าเสียงนี้มาจากด้านหน้าสิ่งที่ไม่น่าเชื่อกว่าคือมันมาจากเสือ เจ้าเป็นใครเจี้ยนเฉินพูดออกมาโดยแทบจะไม่ได้ขยับปากแต่เขามั่นใจว่าเสียงของเขาต้องส่งไปยังเจ้าของเสียงนั้นอย่างแน่นอน ข้าชื่อว่ารำกุยเนสสัตว์อสูรด้านหน้าเจ้าเสียงที่อ่อนแรงพูดจากน้ำเสียงเจี้ยนเฉินสามารถบอกได้ว่ามันเป็นเสียงของผู้หญิงแต่ก็อ่อนแรงอย่างมาก เมื่อได้ยินเสียงนี้เจี้ยนเฉินก็ตกใจอย่างมากในใจเขาไม่คิดเลยว่าเสียงที่เขาได้ยินจะเป็นเสียงของสัตว์อสูรราวกับว่าไม่มีความแตกต่างระหว่างสัตว์อสูรและมนุษย์แต่เจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าเขาเข้าใจมันได้อย่างไร ทันใดนั้นความคิดก็แอวบผ่านเข้ามาเจี้ยนเฉินก็ตะลึงงานงั้น เจ้าเป็นสัตว์อสูรระดับ7ไม่ใช่ระดับ6ย้อนกลับไปยังสำนักคากัตเจียนเฉินได้อ่านหนังสือหลายเล่มที่เกี่ยวกับสัตว์อสูรเขารู้ว่ามีสัตว์อสูรระดับ7ระดับสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และพูดภาษามนุษย์ได้ ตามสิ่งที่มนุษย์ได้แบ่งระดับพวกเราข้าเป็นสัตว์อสูรระดับ7เสียงที่อ่อนแอของเสือดังนั้นขึ้นอีกครั้งราวกับว่ามันได้กระซิบคุยกับเจี้ยนเฉินและมีเพียงพวกเขาสองคนที่ได้ยิน สัตว์อสูรระดับ7นั่นเทียบเท่ากับเซียนผู้คุมกฎของมนุษย์จิตใจของเจี้ยนเฉินเต็มไปด้วยความวุ่นวายเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเสือที่ขวางอยู่หน้าถ้ำทั้งสองวันความจริงแล้วเป็นสัตว์อสูรระดับ7หากมีข่าวว่าสัตว์อสูรระดับ7กระจายออกไปทุกคนจะต้องหนีกันกระจัดกระจายการเผชิญหน้ากับเสือในระดับนี้ใครกันจะกล้าขโมยลูกของมัน มนุษย์ข้าขอร้องช่วยลูกข้าด้วยเสียงของเสือที่กำลังอ้อนวอนได้ยินมาอีกครั้ง เจี้ยนเฉินตกใจอย่างมากใบหน้าของเขาเริ่มมีรอยยิ้มขณะที่เขาคิดตะโกนอยู่ในใจเจ้าเป็นสัตว์อสูรระดับ7ได้มาขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ข้าเป็นแค่เซียนปฐพีข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร มีคนมากมายมาที่นี่ทำไมเจ้าไม่ถามพวกเขาสักคนมนุษย์จากทุกคนที่นี่ข้าเชื่อใจเจ้าเท่านั้นที่เหลือไม่น่าเชื่อถือเจ้าจะช่วยลูกข้าหรือไม่ เสือได้ถามกลับมาอีกครั้งเจ้าไม่รู้จักข้าเจ้ารู้ได้ไงว่าข้าเป็นคนที่น่าไว้ใจที่สุด เจี้ยนเฉินรู้สึกประหลาดใจกับเหตุผลที่ดูฉาบฉวยของเสือตัวนี้ สัญชาตญาณเรามีสัญชาตญาณที่อย่างรู้หากไม่มีมันเราจะไม่อาจรู้สึกใดๆต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเราสัญชาตญาณของข้าไม่เคยผิดมันบอกข้าว่าเจ้าเป็นมนุษย์คนเดียวที่ข้าสามารถเชื่อถือได้มนุษย์เจ้าจะช่วยลูกข้าหรือไม่ ตอนที่ 357 พยัคฆ์ปีกเทวะ เจี้ยงเฉินอดที่จะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยไม่ได้ เขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะรับปากได้ เจี้ยงเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่า เจ้าช่วยบอกได้หรือไม่ว่าเจ้ามีปัญหาอะไรและข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร ในตอนนั้นก็มีเสียงตะโกนออกมาให้ได้ยินและเซียนปฐพีกว่า50คนได้พุ่งเข้าไปหาเสือ โฮกก สายตาของเสือเต็มไปด้วยความมาดร้ายก่อนที่จะหันหัวไปท้องฟ้าและคำรามออกมาอย่างดังจนหุบเขาสั่นสะเทือน ทุกคนที่อยู่ในหุบเขาก็ไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากตัวสั่นจากความกลัวขณะที่พวกเขาคิดว่าชีวิตของเขากำลังอยู่ในความเสี่ยง เสือที่ไม่ได้ลุกขึ้นมา 2-3 วันนี้ก็ได้ลืมขึ้นมาพร้อมกับรังสีสังหารก่อนที่จะพุ่งเข้าใส่กลุ่มนักสู้ เสือตัวไม่ได้ใหญ่มันสูงประมาณ3 เมตรแต่มันก็แข็งแกร่งอย่างน่ากลัว เสืออยู่ท่ามกลางหมู่มนุษย์มันก็เหมือนกับหมาป่ากระโจนใส่ฝูงแกะ ด้วยการตะปบเพียงครั้งเดียวก็ทำให้เกิดการสังหารมากมาย ไม่มีใครสามารถหลบพ้นกรงเล็บของมันได้ ใครก็ตามที่ถูกกรงเล็บของมันเป็นธรรมดาที่จะต้องตายไปแล้วก็ไม่มีใครหลบกรงเล็บของมันได้สำเร็จ ในช่วงเวลา10 ลมหายใจสั้นๆเซียนปฐพีทั้งหมดก็ถูกกำจัดออกไป ไม่มีใครรอดไม่ว่าเสือจะหันหน้าไปทางไหนก็ตาม มันจะไม่มีใครเหลือรอดอยู่ หลังจากฆ่าเซียนปฐพีทั้ง50คนแล้วเสือก็จ้องเขมองอไปที่หัวหน้ากลุ่มทำให้ทุกคนต้องถอยหลังจากความกลัว แทนที่จะก้าวไปฆ่าคนที่เหลือเสือก็หันหน้ากลับไปที่ถ้ำอย่างช้าๆแต่ความอ่อนล้าในดวงตาของมันเริ่มเห็นได้ง่ายๆขึ้นเรื่อยๆนอนลงช้าๆเสือฟุบหัวลงกับพื้นและหลับตาอีกครั้ง หัวหน้ากลุ่มอำนาจมองไปที่เสือขาวด้วยใบหน้าที่ซีดเซียว ไม่อาจพูดอะไรได้เป็นเวลานานพวกเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความตกใจ นะ นี่มัน สัตว์อสูรตัวนี้แข็งแกร่งยิ่งกว่าระดับ6ในที่สุดผู้นำคนหนึ่งก็พูดด้วยเสียงสั่นๆออกมาจากความตกใจอย่างมาก เราไม่อาจสู้มันได้เราควรจะทำอย่างไรแม้ว่าเราจะต้องสู้พร้อมกับผู้นำเราก็ไม่อาจสู้มันได้แม้แต่คนเดียว อีกคนพูดขึ้นมา มันผิดนั้นไม่ใช่สัตว์อสูรปกติ ด้วยพละกำลังที่มากมายของมันทำไมมันไม่ฆ่าพวกเรา หากต้องการปกป้องลูกน้อยการที่มันทำอย่างนี้ถือว่าผิดปกติ ถูกต้องนี่มันแปลกเกินไปลองดูสัตว์อสูรนั่นมันดูเสื่องเสื่องไหม มันยังหลับตาอีกด้วย ข่าวลือบอกว่ามันอ่อนแออย่างมาก นั่นคือสาเหตุที่มันไม่สู้กับพวกเราทุกคน หลังจากการสังหารหมู่เมื่อไม่นานมานี้ ผู้คนก็เริ่มพูดคุยกันเองการปกป้องลูกน้อยของสัตว์อสูรนั้นยังคงอยู่แอละมันก็จะไม่ปล่อยให้มนุษย์คนใดกล้าเข้าไปขโมยลูกของมัน ใครก็ตามที่กล้าจะลองดีเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความโกรธเกรี้ยวของสัตว์อสูร ดังนั้นการกระทำของเสือตัวนี้จึงแปลกไปจากปกติ ในขณะนั้นเสียงของเสือก็ดังขึ้นในใจเจี้ยงเฉินอีกครั้ง มนุษย์ข้าไม่อาจทนได้นานกว่านี้แล้วข้าขอร้องให้เจ้าสัญญากับข้าว่าเจ้าจะนำลูกของข้าไปจากที่นี่ เจ้าเป็นคนเดียวในฝูงชนที่ข้าเชื่อใจได้ ข้าไม่ต้องการให้ลูกของข้าตกอยู่ในมือคนอื่น ตอนนี้เสียงของเสืออ่อนแรงยิ่งกว่าเดิม เมื่อได้ยินอย่างนี้คิ้วของเจี้ยนเฉินก็เลิกขึ้นก่อนที่จะพยักหน้าพลางขมวดคิ้วดีข้าสัญญาว่าจะดูแลลูกของเจ้า มนุษย์ข้าไม่รู้จะขอบคุณเจ้าอย่างไรดีสัญชาตญาณของข้าบอกว่าการที่ข้าวางใจให้เจ้าดูแลลูกข้าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดข้าสามารถรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ลูกของข้าต้องเผชิญหน้าในอนาคตเจ้าจะสามารถช่วยเหลือเขาได้ถูกต้องหรือไม่ เสือขาวพูดอย่างมีความสุขถูกต้องเจี้ยนเฉินพยักหน้าอย่างไม่ลังเลเลยตอนนี้มนุษย์ข้ารำกุยเนสรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับเจ้าแม้ว่าสิ่งนี้จะเพิ่มปัญหาให้เจ้าข้าก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะช่วยเจ้าได้เข้าไปในถ้ำและข้าจะอธิบายบางอย่างให้กับเจ้าเสือพูด เขาเหาะออกจากฝูงชนและเข้าไปในถ้ำที่อยู่ด้านหลังของเสือดุจสายฟ้า เวนนั่นอะไรเขาพยายามจะฆ่าตัวตายชายคนนั้นไม่ต้องการมีชีวิตอีกต่อไป ไม่มีแม้แต่คนสักกลุ่มที่พยายามขวางทางเจี้ยนเฉินและมองเขาพุ่งไปยังเสือขาวราวกับคนโง่ อย่างไรก็ตามสำหรับทุกคนแล้วเจี้ยนเฉินสามารถเดินทางไปยังถ้ำได้ง่ายๆและไม่มีปัญหาใดๆก่อนที่จะหายไปจากสายตาเสือขาวหน้าถ้ำก็ดูเหมือนไม่ได้สนใจเจี้ยนเฉินราวกับว่ามันไม่ได้รู้สึกถึงเขาเลย เสือหลับไปแล้วหรือคนจำนวนมากเริ่มเปลี่ยนเป็นไม่สบายใจเพราะพวกเขาทุกคนคิดไม่ถึงว่าเจี้ยนเฉินจะลงมือได้ง่ายดายปานนี้ในความเป็นจริงคนส่วนใหญ่ถูกล่อลวงให้ทำตามเขา จากนั้นก็มีคนสองคนบินออกมาจากท่ามกลางฝูงชนและบินไปยังถ้ำด้านหลังด้วยความเร็วที่เทียบเท่ากับเจี้ยนเฉินทุกอย่างก็เพื่อลูกเสือภายในถ้ำ โฮกบทันใดนั้นเสือขาวที่นิ่งสงบจนกระทั่งตอนนี้ก็ปล่อยเสียงคำรามที่ดุร้ายขณะที่มันกวาดกรงเล็บของมันร่างทั้งสองก็ถูกผ่าครึ่งกลางอากาศก่อนที่จะตกลงมาพร้อมกับฝนเลือด ทั้งสองเป็นเซียนปฐพีแต่ก็ถูกฆ่าได้อย่างง่ายดายในเวลาเดียวกันสิ่งนี้ก็ปิดความคิดทุกอย่างที่จะทำตามเจี้ยนเฉิน หลังจากที่ฆ่าทั้งสองไปแล้วเสือขาวก็จ้องมองอย่างมาดร้ายก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปในถ้ำและหายไปจากสายตาการกระทำของเสือทำให้ทุกคนงงว่าทำไมเสือถึงได้ปล่อยคนแรกที่เข้าไปในถ้ำโดยที่ไม่ได้ทำอะไร ภายในถ้ำมีไข่มุกราตรีถูกแขวนอยู่บนถ้ำและส่องแสงให้เห็นภายในถ้ำภายในถ้ำมีเงามืดอยู่มุมถ้ำมันเป็นเสือน้อยตัวเล็กๆนอนขดอยู่ภาพนี้ค่อนข้างน่ารักแม้แต่ปีกที่ด้านหลังของมันก็ดูเหมือนกับเป็นเรื่องปกติ เสือขาวเดินเข้ามาช้าๆและเข้าไปในถ้ำพร้อมกับมองไปที่ลูกเสือจากนั้นร่างกายของมันก็กลายเป็นหญิงสาววัยกลางคนต่อหน้าต่อตาเจี้ยนเฉิน หญิงสาวคนนี้สูงเกือบ2 เมตรและสูงกว่าเจี้ยนเฉินหนึ่งช่วงศีรษะแม้แต่ร่างกายของนางก็ยังเทียบได้กับฉินเซียว เจี้ยนเฉินมองหญิงสาวที่เป็นเสือก่อนหน้านี้ด้วยความงุนงงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าสัตว์อสูรระดับ7สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นอย่างนี้นี่เป็นสิ่งที่ค่อนข้างลึกลับและยากเกินกว่าที่ใครจะเชื่อได้ หากเขาเห็นภาพเหล่านี้ในชีวิตก่อนหน้า เขาจะเรียกหญิงสาวคนนี้ว่าเป็นวิญญาณร้าย วิญญาณร้ายสามารถที่จะบ่มเพาะและกลายเป็นเสือได้ เมื่อเจี้ยนเฉินมาถึงโลกนี้เขาก็รู้ว่ามันแตกต่างจากโลกที่เขาอาศัยอยู่ อายุขัยโดยเฉลี่ยของคนที่นี่คือ 200 ปีเซียนปฐพีสามารถมีอายุขัยถึง 500 ปีและเซียนสวรรค์สามารถอยู่ได้ถึง 1,000 ปีย้อนกลับไปยังโลกเก่าของเขาแม้กระทั่งผู้บ่มเพาะที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกก็มีชีวิตอยู่ได้ 100 ปีเท่านั้นตกโกคิ้วป่ายเป็นคนเดียวที่มีชีวิตอยู่ได้ถึง 200 ปี หญิงสาวที่เพิ่งจะเปลี่ยนร่างได้เข้ามาสวมกอดลูกเสือด้วยความรักก่อนที่จะหันไปมองเจี้ยนเฉินมนุษย์ข้าขอขอบคุณสำหรับการดูแลลูกของข้าความมีน้ำใจของเจ้าเป็นสิ่งที่ข้ารำกุยเนสไม่อาจตอบแทนเจ้าได้ เอ นั่นมันเจ้าจะบอกข้าว่าข้าจะเจอปัญหา ข้าเห็นอย่างชัดเจนว่าเจ้าอ่อนแออย่างมาก เจ้าจะหมดอายุขัยแล้วหรือ เจี้ยนเฉินไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไร เขายังพบว่ามันยากที่จะเชื่อว่าหญิงสาวคนนี้แท้จริงแล้วเป็นเสือขาวที่ดุร้ายก่อนหน้านี้ หญิงสาวคนนั้นถอนหายในและพูดออกมาอย่างโศกเศร้า มนุษย์ข้าจะไม่ปิดบังอะไรเจ้าให้ข้าอธิบายทุกอย่างให้ละเอียด ข้าทำได้แต่หวังว่าเจ้าจะไม่ทิ้งลูกของข้าหลังจากที่ได้ยิน เจ้าไม่ต้องกังวลข้าเจี้ยนเฉินจะไม่กลับคำที่ได้พูดไว้ข้าไม่ใช่คนตระบัดสัตย์เจี้ยนเฉินให้สัญญา ดวงตาของหญิงสาวเริ่มสดใสขึ้นนางมองมาจากเจี้ยนเฉินพร้อมกับความอ่อนแออยู่ในสายตาที่สามารถมองเห็นได้ข้าเชื่อเจ้าสัญชาตญาณของข้าบอกข้าว่าเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่ชอบโกหก หญิงสาวคนนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่งราวกับว่านางกำลังพยายามนึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดบนภูเขาครอสมีกลุ่มสัตว์อสูรที่สามารถสั่งการสัตว์อสูรระดับสูงบนภูเขาได้ตระกูลนี้ถูกเรียกว่าตระกูลกิลลิกัน ภายในตระกูลกิลลิกันมีราชาอยู่สององค์ที่จำแนกได้เป็นสัตว์อสูรสายปฐพีและสัตว์อสูรสายนภาบรรดาสัตว์อสูรที่มีเสือเป็นพื้นฐานและเป็นสัตว์อสูรที่มาจากสายปฐพีถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูลกิลลิกันนั่นก็เพราะราชาสัตว์อสูรคือราชาพยัคฆ์ขนทองและยังเป็นสัตว์อสูรสายนภาที่ถือได้ว่าเป็นสัตว์อสูรในตำนานบนพื้นดินสำหรับข้าข้าเป็นผู้อาวุโสของตระกูลกิลลิกัน สามีของข้าคือราชาพยัคฆ์ขนทองซึ่งเป็นน้องชายของราชาองค์ปัจจุบันของสัตว์อสูรสายปฐพีในปัจจุบันเขาเป็นสัตว์อสูรระดับ7อย่างที่เจ้ารู้จักสามีและข้าได้รักกันมากกว่า100 ปีแล้วแต่เมื่อ 22 ปีก่อนข้าตั้งครรภ์หลังจากที่ผ่านมา 20 ปีที่ข้าครบกำหนดที่จะตั้งครรภ์ได้ 2 ปีต่อมาก็ได้มีพยานรักระหว่างข้าและสามีข้าซึ่งเป็นสิ่งที่เขาและข้ามีความสุขอย่างมากข้าได้ให้กำเนิดเผ่าพันธุ์จักรพรรดิโบราณที่เป็นคู่แข่งต่อราชาของสัตว์อสูรสายปฐพีในปัจจุบันพยัคฆ์ปีกเทวะ